สวัสดีครับ เจอกับผมอีกครั้งครับผมกับช่องเกษตรบัณฑิตครับผม ครับผมสวัสดีที่นี่ขอนแก่นครับผม ครับเนื่องจากว่าได้ทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับวิธีการปลูกต้นทุเรียนนะครับ เป็นแนวทางให้กับเพื่อนเกษตรกรนะครับ หลาย ๆ คลิปแล้วครับผมก็จะ ใช้วิธีการปลูกนะครับ ในแถวโซนภาคใต้ครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะลองสาธิตนะครับ แล้วก็ทดลองพาเพื่อนๆมาปลูกทุเรียนป่าหรือว่าทุเรียนนกนะครับ ในพื้นที่ จังหวัดอีสานนะครับ ก็คือจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งได้ถือโอกาสมาเที่ยวช่วงสงกรานต์ครับผมว่า เพื่อนๆ FC หลาย ๆ ท่านนะครับ ก็คอมเมนต์ว่าสามารถปลูกได้แล้วก็เจริญเติบโตได้นะครับ ในระดับหนึ่งครับผมวันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับ มาทดลองปลูกด้วยตัวเองนะครับ ที่พื้นที่มีลักษณะดินที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งนะครับ นี่นะครับ ลักษณะดิน แล้วก็เป็นปลูกในหน้าร้อนด้วยครับผมจริง ๆ นะครับ ก็จะแนะนำให้เพื่อนๆปลูกนะครับ ในหน้าฝนจะดีกว่าครับผม แต่วันนี้นะครับผมจะมีเทคนิคและก็วิธีการนะครับ ที่จะรักษาต้นทุเรียนป่าให้รอดถึงหน้าฝนครับผม โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นปลูกกันเลยครับผม นี่ถ่ายที่ถุงครับ วันนี้ก็จะใช้วิธีการถอดถุงนะครับ จะไม่ใช้วิธีการกรีด ถอดยากนิดนึงครับ โอเคครับ ถุงน่าจะ เพาะไว้นานครับ เดี๋ยวเราจะกรีดถุงออก นี่ครับ จะมีลักษณะ ก็หลาย ๆ คลิปนะครับ เพื่อนๆถามว่าถ้าเป็นทุเรียนป่านะครับ ต้องเอาลักษณะของรากขดออกหรือเปล่าครับผม ถ้ารากขดอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือยังไม่ได้แก่มากก็ไม่จำเป็นต้องตัดออกครับผม วิธีการปลูกนะครับ โดยส่วนตัวก็คือจะไม่ได้ใช้ เทคนิคแล้วก็วิธีการอะไรมากมายนะครับ ก็จะใช้แนวทางแบบบ้านๆครับผมก็คือ นี่นะครับ ใช้วิธีการยกโคกขึ้นมาแล้วก็ปลูกแบบธรรมดา ก็ยังไม่ได้ผสมปุ๋ยหรือว่าผสมอะไรครับ ส่วนสำคัญก็คือ เราพยายามนะครับก็คือ อย่าให้เขาขาดน้ำครับผมแล้วก็ปุ๋ยอะไรก็ยังไม่ต้องใส่ลงไป เพราะว่าทุเรียนนะครับเพิ่งปลูกนะครับยังไม่ต้องการปุ๋ยยังไม่ต้องการอะไรมากมายครับผมแค่ป้องกันแสงนะครับแล้วก็จัดการระบบน้ำให้ดีก็เป็นพอครับผม ป้องกัน สภาพอากาศที่เขาเรียกว่าแห้งแล้งในช่วงของเดือนเมษาครับผม ก็ช่วงนี้นะครับเป็นหน้าร้อน เรียกว่าร้อนมากๆครับผม โอเคครับปลูกแบบง่ายๆครับผม เท่านี้นะครับไม่ได้ อะไรมากมายแล้วก็ใช้วิธีการ รดน้ำให้ชุ่มครับ แล้วก็วิธีการอีกอย่างหนึ่งนะครับที่โดยส่วนตัวนะครับก็คือจะ แนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชสมุนไพรนะครับที่ลงไปในคลิปที่แล้วตอนที่แล้วหรือว่าต้นทุเรียน สำหรับทุเรียนปลูกใหม่หรือว่าต้นพืชสมุนไพรที่ปลูกใหม่นะครับเพื่อนๆสามารถใช้ระบบน้ำหยดแบบนี้ได้นะครับก็คือจะใช้วิธีการใช้ผ้าทั้งผืนนะครับแบบนี้ครับผมจุ่มลงไปในถังหรือกะละมัง หรืออุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้ในครัวเรือนนะครับ แล้วก็ เอาลงมาพาดบริเวณโคนต้น นะครับต้นไม้นะครับที่เราปลูกเอาไว้แล้วก็ใส่น้ำให้เต็มถังคุนะครับหรือว่าเต็มถังเอาไว้แบบนี้ครับผม น้ำก็จะใช้วิธีการนะครับก็คือคล้ายๆกับการเขาเรียกว่า คล้ายๆไส้ตะเกียงนะครับก็คือจะไหลจากก้นถังแล้วก็ไหลลงมาที่ต้นไม้นะครับหรือว่าต้นทุเรียนของเราครับผมแล้วก็ส่วนสำคัญนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าหลังคาบังแสงครับผมเป็นตัวสำคัญมากสำหรับการปลูกพืชนะครับ จำเป็นต้องมีนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นวัสดุทางธรรมชาติก็ใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ทางมะพร้าวทางหมากครับผมก็สามารถใช้ได้หมดครับ เพราะว่าบางทีนะครับสแลนแบบนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าควบคุมความร้อนได้เท่าที่ควรครับผม โอเคครับ แล้วก็ อุปกรณ์นะครับสำหรับพื้นที่ภาคอีสานก็จะมีเยอะอยู่แล้วนะครับก็คือจะเป็นฟางตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเขาเรียกว่า ป้องกัน การระเหิดของน้ำนะครับบริเวณหน้าดิน ก็อย่าใส่ ชิด โคนต้นทุเรียนจนเกินไปครับผม เดี๋ยวก็เอาน้ำมาเติมไม่เต็มกะละมังครับผมเต็มถังตัวนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ1อาทิตย์ครับ เรียบร้อยครับวิธีการปลูก ต้นทุเรียนแบบง่ายๆนะครับสไตล์ช่องเกษตรบัณฑิตครับผม เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆชัดๆครับผม นี่นะครับเป็นต้นทุเรียนป่าหรือว่าต้นทุเรียนนก แล้วก็ใช้วิธีการ ปลูกแบบ ไม่ฝังเมล็ดนะครับก็จะเหลือไม่ก็เรียกว่าเหลือเม็ดเอาไว้นะครับนิดหน่อย แล้วก็ใช้ฟาง ในการซับหน้าดินป้องกัน นะครับอากาศร้อนหรือว่าน้ำนะครับ แห้ง แล้วก็ระบบน้ำหยดก็สามารถใช้ได้นะครับในกับพืชทุกชนิดนะครับหรือว่าพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับที่เพิ่งประกาศออกไปก็สามารถใช้ระบบน้ำหยดได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้ระบบน้ำหยดนะครับก็จะเป็นลักษณะต้นข้างๆก็คือเราจะรดน้ำมากแค่ไหนเขาก็ตายลงไปครับผม
โอเคครับก็ขอบคุณมากในการรับชมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับในการนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็ วิธีการนะครับปลูกต้นไม้นะครับหรือว่าปลูกต้นทุเรียนยังไงให้รอดนะครับสำหรับการปลูกหน้าแล้งหรือว่าหน้าฝนครับผม ก็ต้นนี้นะครับจะใช้วิธีการสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับก็แนะนำนะครับให้ปลูกในหน้าฝนสักนิดนะครับอย่าปลูกหน้าร้อนลักษณะแบบนี้แต่โดยเทคนิคและก็วิธีการตัวนี้นะครับ ก็ ใช้ระบบน้ำหยดช่วยแล้วก็ใช้สแลนช่วยครับผมแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นป่ากล้วยนะครับ สำคัญก็คือ ทุเรียนนะครับทุเรียนเล็กนะครับก็แนะนำย้ำเพื่อนๆนะครับจำเป็นจะต้องมีพี่เลี้ยงนะครับในการปลูกทุเรียนเล็กเพราะว่า สภาพอากาศนะครับบ้านเราเป็นก็เรียกว่าสภาพ อากาศร้อนหรือว่าเมืองร้อนครับผมไม่สามารถที่จะปลูกต้นไม้อะไรให้เจริญงอกงามได้ดีเท่าที่ควรดังนั้นนะครับวิธีการจัดการและก็การดูแลเป็นหัวใจสำคัญครับผมในการ ทำยังไงให้ต้นไม้ของเรานะครับเจริญเติบโตได้นะครับในสภาพแห้งแล้งแบบนี้ครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของ พื้นที่แถวภาคอีสานนะครับ อันนี้ของจริงนะครับไม่ได้ถ่ายทำที่ใต้นะครับก็คือจะมาเที่ยวช่วงสงกรานต์พอดีก็เลยพาเพื่อนๆมา สาธิตนะครับวิธีการปลูก ก็โอเคครับก็ขอบคุณมากในการรับชมนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้สร้างได้สร้างสรรค์วิดีโอดีๆต่อไปในอนาคตอีกครั้งครับผม เจอกันคลิปหน้าตอนหน้าครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะเติมน้ำให้เต็มครับผมเป็นลักษณะ สร้างความชุ่มชื้นให้หน้าดินแล้วก็ระบบน้ำหยดครับผม โอเคครับสวัสดีครับ